Head down, yeah. You're in the mood. Oh, come on, wind. There's something in the air, something different about that smile you're wearing, girl. Yeah, what is it? When I think I know what's going on. With my own eyes. I wouldn't believe it, girl. I can't believe that you were mine. A little reckless all at the right time. The time. Your inhibitions, you set them all aside. I could get used to you taking my breath. ใส่การยื่นยื่นออกมาทั้งหมดห้าจุดรับแผ่นในะนท้นทีจะทำการสัดทำการสัดไม่ให้ผลสาดเข้ามาในสารานะครับเพื่อมีมีตัวช่วยจับหน้าง,งานบางทีเรา,า,มมาก็ไม่สามารถได้เราต้องการตัวช่วยช่วยจับ เาช่วยกันสองตัว ระยะอยู่ที่30เซนแล้วยื่นออกไป70เซนเดี๋ยวมัทนทำแรงรับมัจนจะชื้นแต่ไม่ช้อีกทีอันนี้เอาทําเป็นตัวคานยื่นออกไปก่อนนะครับไปเครื่องไปพร้อมลเชื่อมมา งานเขาจะค่อนข้างจะเชื่อมไม่ถนัดหน่อยเราจะเป็นต้องหักใ้่างานเราเชื่อมได้สะดวกต้องหักอย่าเี้ครับเพื่อเชื่อมงานได้สะดวก โยกยอยู่นะครับโอเคอ่าต่อไปจะเป็นการเชื่อมแปรนะครับแปรเราจะใช้สองเส้นอันนี้แปรอันนี้หนึ่งเชื่อมจุดนี้แล้วก็จุดนั้นจุดน้นแต่เวลาเชื่อมเราทำคนเดียวเราต้องมีเครื่องมือช่วยจับตรงนั้นเห็นไหมจะมีเครื่องตัวช่วยจับหนึ่งตัวสองตัวแล้วตัวนี้เลาก็ทําการเชื่อม ลายไปึ่นครบสามตัวครับ เชื่อมจุดสุดท้ายแล้วนะแล้วเดี๋ยวก็ตัดออกแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวปูหลังคางกันต่อพรุ่งนี้นะครับ i sympathize and i'll never criticize all you've ever meant to my life i don't want to let you down